ສະບາຍดีทุกคน ມື້ນີ້ນຸດมาวัดเด้อพี่น้อง นุชว่าสิบ่ได้เฮ็ดแล้ว คลิปก็สิบ่ได้เฮ็ดแหละพี่น้อง แต่น้องเขยหั้นนะ เฮียนอันอัดคลิปสองมื้อสามมื้อบ่ได้ <laughs> เพิ่นอัดบ่ได้ กลับหัวกลับหาง บ่แม่นก็กลับหัวกลับหางดอก ได้แต่เครื่องคอเครื่องหยัง เพิ่นว่า เลยบ่เอา แล้วนุชก็มื้อนี้ได้โอกาสดี มื้อโอกาสดี วันเกิดอีแม่ นุชก็เลยมาวัด ซื้อน้ำ ซื้อหมี่ ซื้อข้าวเนาะ ซื้อกาแฟ ซื้อเล็กๆน้อยๆมาทานเนาะพี่น้องเนาะ มาทานอยู่วัด มื้อนี้ก็มื้อสันวันดี วันเกิดอีแม่เนาะ มาขอพรให้อีแม่ ขอให้อีแม่มีความสุขความเจริญ มีแต่ความสุขยิ่งๆขึ้นพี่น้อง สุขภาพแข็งแรง เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานเด้อแม่เด้อ ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮง ขึ้นเหนือลงใต้ก็มีแต่คนฮักคนหอม ไปทางใดก็มีแต่คนนับหน้าถือตาอีแม่เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง นุชก็สิมาขอพรให้พี่สาวเลยพี่น้อง มาขอพรให้พี่สาว ขอให้พี่สาวจงอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงเด้อพี่เด้อ น้องสิมาขอพร เฮ็ดบุญให้ผู้ใหญ่ของนุชเนาะ ทั้งอีแม่ ทั้งพี่สาวเด้อพี่นุชเด้อ เป็นผู้ใหญ่ที่นุชเคารพนับถือเนาะ กะเคารพนับถือผู้ใหญ่ใจดีที่ผ่านมาเบิดทุกคู่ทุกคนนั่นแหละพี่น้อง ก็ขอให้เบิดทุกคู่ทุกคนเด้อ นุชก็สิขอพรให้เบิดทุกคู่ทุกคน ทั้งแม่ๆเบิดทุกคู่ทุกคนนั่นแหละพี่น้อง พี่ๆน้องๆเบิดทุกคู่ทุกคนเด้อ นุชขอให้เบิดทุกคู่ทุกคน แต่บางมื้อนี้ก็เป็นมื้อดี มื้อวันเกิดอีแม่เนาะ ก็เลยมาเฮ็ดพร้อมกันเลยพี่น้อง ก็พอดีมีโอกาสมื้อดีเนาะ เป็นมื้อสันวันดีว่าซั่นซะ มื้อวันเกิดอีแม่เด้อมื้อนี้เด้อ อยู่ทางประเทศนอกเพิ่นก็วันอีหยังก็วันฮาโลวีนอีหยังเพิ่นนี่แหละพี่น้องเนาะ แต่เฮาก็บ่ฮู้ดอก <laughs> ไปๆพี่น้อง ไปวัดไปทานนำกันเด้อ ไปเบิ่งว่านุชมีเครื่องมาทานเนาะพี่น้อง เด้อพี่น้อง เครื่องที่นุชสิมาทานเนาะ น้ำสองแพ็คเด้อ กับหมี่ กับกาแฟ กับข้าวเนาะพี่น้อง ปัจจัยซึ่งที่เฮามีส่ำใดเฮาก็ทานส่ำนั้นเด้อพี่น้อง มีน้อยก็ทานตามน้อยเนาะพี่น้อง น้ำสองแพ็คกับหมี่เด้อ กับกาแฟกับข้าว เพราะว่าสังฆทานเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเนาะพี่น้อง ไปทานกันเลยพี่น้อง ไปเคนให้ยาพ่อเพิ่นเลยเนาะ
Naṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ พลัง ยะเม เปตานัง ทักขิณัง ทัสสะ ปุพเพ กะตะมะนุสสะรัง นะหิ รุญญัง วา โสโก วา ญา วัญญา ปะริเทวะนา นะ ตัง เปตานัง อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม ยะ อะยัม ทิฏฐันติโต เปตานะ ปูชา จะ กะตา อุฬารา พะลัญจะ ภิกขูนะมะนุปปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ ทุกขะปัตตา จะ นิททุกขา ภะยะปัตตา จะ นิพภะยา โสกะปัตตา จะ นิสโสกา โหนตุ สัพเพปิ ปาณิโน เอตตาวะตา จะ อัมเหหิ สัมปะทัง ปุญญะสัมปะทัง สัพเพ เทวา อะนุโมทันตุ สัพเพ สัตตา อะเวรา โหนตุ สัพเพ สัตตา อัพยาปัชฌา โหนตุ สัพเพ สัตตา อะนีฆา โหนตุ สัพเพ สัตตา สุขี อัตตานัง ปะริหะรันตุ สุขี สุขี